เรากำลังฆ่าพ่อฆ่าแม่เราทางอ้อม นะฆ่าอย่างเลือดเย็นมากยิ่งกว่าคนเอามีดไปฟันเอาปืนไปยิงอีก จำไว้นะ ทีนี้ หลวงพี่ก็พูดประมาณนี้แหละก็เหมือนที่เราให้พวกเราฟัง เหมือนที่บอกพวกเราเรื่องหน้าที่ของพ่อของแม่ ทีนี้ หาง นั่งอยู่ข้างหลังไม่ตั้งใจฟังหรอกเจ้าหางนะ เพื่อนที่อยู่ข้างหลังฟังอยู่ก็บอกเนี่ยครับ อาจารย์ครับอาจารย์ครับหลวงพี่ครับเนี่ยหางเนี่ยครับฆ่าแม่หางเนี่ยฆ่าแม่ หลวงพี่ก็ นี่มันฆ่าจริงเหรอนึกในใจมันฆ่าแม่จริงเหรอ ก็เลยบอกไหนหางลุกขึ้นสิ ไหนใครชื่อหางพี่ไม่รู้นะใครชื่อหางแล้วนะเอาหางลุกขึ้นสิ ใครชื่อหางลุกขึ้น นะก็คือหางเนี่ยจะเป็นอะไรที่เขารู้จักกันทั้งโรงเรียนคือเกเรมากนะแต่แกล้งคนนู้นแกล้งคนนี้ไปทั่วเลยก็จะรู้จักกันทั้งโรงเรียนเลยทีนี้ เจ้าหางเนี่ย ก็ยืนขึ้นหลวงพี่ก็ถามว่าชื่ออะไร ชื่อหางครับแล้วชื่อจริงชื่ออะไรชื่อหางครับ ไม่ใช่เอาชื่อจริงนั่นแหละครับผมชื่อหางครับ ชื่อหางจริงๆเห็นไหมเขาชื่อหางจริงๆเสร็จแล้วปุ๊บ หลวงพี่ นะก็เลยถามว่า หางไหนเล่าให้ฟังดิ แต่เพื่อนก็ชี้เนี่ยหางก็ฆ่าแม่หางเนี่ยครับฆ่าแม่ นะหลวงพี่ก็เริ่มอยากรู้แล้วมันฆ่าแม่ยังไง นะ ก็เลยถามว่าหางไหนเล่าให้ฟังดิมันเป็นยังไงฆ่าแม่ไหมหางเนี่ยครับทำให้แม่เสียใจทำให้แม่ร้องไห้ แม่เป็นลมเลยครับ นะ หางก็ เล่าให้ฟัง นะหางไม่ค่อยอยากเล่าหรอกก็เล่า ออกไปแอบมาออกไปแอบมา ทีนี้ เพื่อน นะก็เลยเล่าให้ฟังว่าหางเนี่ยครับฆ่าแม่ ทำให้แม่เสียใจ นะทำให้แม่ร้องไห้จนเป็นลมสลบหน้าโรงเรียนเลยนะ เอาแล้วเริ่มอยากรู้แล้วหลวงพี่เริ่มอยากรู้ เริ่มอยากรู้ชีวิตของชีวิตชีวประวัติไอ้เด็กคนนี้แล้วน่าสน นะก็เลย ช่วงเบรกพอดีเวลามันหมด เวลามันหมดช่วงเบรกพอดี นะก็เลย ให้เพื่อนมาเล่าให้ฟังเพื่อนเจ้าหามาเล่าให้ฟัง เพื่อนหามาเล่าให้ฟัง โอ้โห สุดยอด เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา หางเนี่ยเป็นเด็กที่เกเรมาก นะ ที่ตัวเนี่ยแผลเต็มตัวเลย นะ ที่หานทำให้แม่เสียใจมากเลย หานเนี่ยต้องก็ถือว่าเขาเป็นเด็กน่าสงสารนะแต่ตอนหลังเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาได้ดีขนาดไหน เขาได้ดีมากเลยนะ หานเนี่ยก็ เกเรมาก เรียนม สาม จะไม่จบครูบังคับให้มาบวชเณร เพื่อจะได้จบ ทำไมบวชไม่ให้จบทีนี้ เพื่อนหานก็เล่าให้ฟังว่า หานเนี่ยชอบมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่น กับโรงเรียนอื่น อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าหานเนี่ย นะก่อนหน้านั้นก็ไปทะเลาะกับโรงเรียนคนนู้นคนนี้มาเยอะเลยนะ อยู่มาวันหนึ่งหานเนี่ยก็มาโดนดัก โดนดักอยู่หน้าโรงเรียนตัวเองสมมติว่านี่เป็นประตูโรงเรียนนะ นะประตูโรงเรียน โรงเรียนอื่นก็มาดักตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนซึ่งเป็นร้านขายพวกน้ำอัดลมพวกขนมอ่ะ มาดัก ดักรอหาน เจ้าหานก็ เดินพ้นประตูหน้าโรงเรียนมานะคนที่หานเคยไปทำร้ายเขาไว้อะนะโรงเรียนอื่นหรือคนอื่นเข้ามาดักรอ ดักรอ ดักรอเจ้าหาน รอยังไง รอปืนไล่ยิง รอปืนไล่ยิง หานเนี่ย ปกติจะไม่กลับบ้านเอง จะไม่กลับบ้านเองเหตุที่ไม่กลับบ้านเองเพราะอะไรรู้ป่ะ ก็เพราะเขาไปทำเขาไว้ไงเจ้าหานไปทำคนอื่นเขาไว้ตีเขาไว้จนสุดท้ายเนี่ยแม่ แม่เนี่ยนะต้องคอยไปรับไปส่ง หานไม่มีพ่อ หานไม่มีพ่อมีแม่อยู่คนเดียว นะ นะพ่อกันเนี่ยพ่อเนี่ยพ่อกับแม่หานไม่อยู่ด้วยกันนานแล้วหานเนี่ยอยู่กับแม่อยู่ในบ้านเช่า อยู่ในบ้านเช่านะ หานเนี่ยมีแม่อยู่คนเดียวแม่ของหานตอนนั้นหลวงพี่บรรยายปี น่าจะ ปีห้ากว่า ปีสี่กว่านะสี่เจ็ดสี่แปดประมาณนี้ ทีนี้ หาน แม่ของหานเนี่ย ทำงานโรงงานวันละสองร้อยบาท น้อยมากนะวันละสองร้อย หานขอมากิน หานเรียนอยู่มสามนะขอแม่มากินโรงเรียนวันละร้อยบาท แม่เหลือเท่าไหร่ แม่เหลือเท่าไหร่ ร้อยเดียว แม่เหลือร้อยเดียว แล้ว หานไปกินร้อยใช่ไหมแม่เหลือร้อยเดียว ตอนเช้าแม่นั่งรถ แท็กซี่มาส่งหาน นั่งมอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะต้องนั่งแท็กซี่มาส่งหานที่หน้าโรงเรียน นะ เย็นนั่งแท็กซี่มารับแต่บ้านกับโรงเรียนอยู่ไม่ไกลกันมากประมาณกิโลกว่าๆประมาณกิโลนึงค่าแท็กซี่ประมาณสี่สิบบาท กิโลสองกิโลเนี่ยแหละ ก็ ค่าแท็กซี่เท่าไหร่ แปดสิบแล้ว วันนั้นแม่เหลือยี่สิบบาท หารให้ไปกินโรงเรียนหนึ่งร้อย นะแท็กซี่แปดสิบแม่เหลือยี่สิบบาท แม่หากินข้าวกลางวันที่โรงงานอย่างเดียว ตอนเย็นซื้อกับข้าว มาให้ลูกกิน วันนั้นแม่จะไม่เหลืออะไรเลย วันไหนวันอาทิตย์แม่หาจะไปรับจ้างเพื่อเอาเงินมาให้พอจ่ายค่าห้องเช่า อันนี้ชีวิตของหานของแม่หานเป็นอย่างนี้ เหตุที่หานจะต้องนั่งรถแท็กซี่แม่ไปรับไปส่งที่โรงเรียน เพราะว่าอยู่มาวันหนึ่งหานไปตีหลังฟันแทงเขา อ่า แล้วก็เกิดเรื่องขึ้น หลวงพี่ก็ถามว่าหาน แล้วเราไปทำยังไงเขาถึง นะอันนี้คือถามตอนหลังจากเพื่อนเรานะ ทำไงไปถึงเขาถึงต้องมาล่าเราขนาดนี้ล่ะ มาไล่ ทำร้ายเราขนาดนี้ เขาบอกผมไปฟันเขาไว้คุณแล้วเราไปฟันเขาทำไมอ่ะ นะ ก็เขามาตีกับผมนะครับทะเลาะกันกับพวกผมก็เลยไปฟันเขาไว้แล้วเราฟันเขาเราไม่กลัวเขาตายเหรอกลัวครับผมกลัวเขาตายแล้วเราฟันเข้าไปลึกไหมไม่ลึกครับฟันเข้าไปแค่นี้เองครับ ไม่ลึกครับแค่นี้เองครับ นะ ทีนี้ หาเนี่ยจะต้องเช้าแม่มาส่งใช่ไหมเย็นแม่มาวันนั้นแม่มาช้า หานก็เพื่อนก็ชวนเฮ้ยหานข้ามไปกินเป๊ปซี่กินน้ำอัดลมฝั่งนู้นดีกว่า ปกติหานเนี่ยจะต้องคอยอยู่ในโรงเรียนนะคอยที่ป้อมยาม หานก็ข้ามฝั่งโรงเรียนไป เพื่อไปกินน้ำอัดลมกับเพื่อน กินเป๊ปซี่กับเพื่อนกินโค้กกับเพื่อนเสร็จแล้ว โรงเรียนอื่นรออยู่แล้วนี่ ไล่ยิง โดนไล่ยิง หานวิ่ง วิ่งหนีอะวิ่งหนีจะกลับบ้าน วิ่งประมาณกิโลนะจะวิ่งนะคนโดนไล่ยิง วิ่ง ในขณะเดียวกันนั้นเองแม่ของหานกำลังนั่งรถแท็กซี่มา จะเลี้ยวเข้าประตูโรงเรียน เห็นลูกตัวเองวิ่งหนี แม่ของหานเปิดประตูรถแท็กซี่เลยรถกำลังชะลอจะเลี้ยวเข้าโรงเรียนนะรถยังไม่หยุดเลยนะ แล้วก็ลงไปร้องเรียก หาลูกแม่หาลูกแม่ แล้วก็เป็นลมล้มหน้าประตูโรงเรียน ครูต้องมาช่วยกัน นะช่วยกันปฐมพยาบาลช่วยกันให้ยาดม พอฟื้นขึ้นขึ้นมาแล้ว ก็เรียกร้องเรียกร้องเรียกหาลูกแม่หาลูกแม่ หาลูกแม่หาลูกแม่ร้องเรียกด้วยความเป็นห่วง เป็นไงจิตใจแม่เกือบจะสลายไหม หานฆ่าแม่ หานกำลังจะฆ่าแม่ ทีนี้ หานเนี่ยก็หนีแล้วก็ลักลอบไป นอนอยู่ในห้อง ห้องเช่าของตัวเองที่อยู่กับแม่นะที่บ้าน หานก็ไปนอนอยู่ห้องเช่าไหม <coughs> ไปนอนที่ห้องเช่า นอนรอตัวเองก็เจ็บโดนยิงนะที่แขน อาจารย์จำไม่ผิดน่าจะที่แขน แม่มาก็ ครูเคอก็ช่วยมาก็ ไม่รู้ตามมาดูที่บ้านก็มาเจอนอนอยู่ นะแม่ก็กอดร้องไห้ก็ครูก็ช่วยกันพาไปโรงพยาบาล เสร็จแล้วปุ๊บเพื่อนก็เล่าให้ฟังอย่างนี้แหละเพื่อนของหานพระอาจารย์ก็ หลังฆ่าแม่จริงๆนะเด็กคนนี้ หานเนี่ยทำนิสัยเหมือนพวกเราอันนี้ในส่วนไม่ดีของเขานะเขาให้หลวงพี่มาเล่าได้นะ คือประวัติเขาเนี่ยดี เดี๋ยวตอนหลังเขาดียังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เขาบอกเอามาเล่าได้ ทีนี้ หานเนี่ย ตอนจะมาโรงเรียนก็เหมือนพวกเรา ขูดรีดพ่อแม่ เอาเงินมาเรียน นะหานเนี่ยถ้าไม่ได้ตังค์ร้อยหนึ่งจะไม่มาโรงเรียน ขอ ขอร้อยหนึ่งต้องได้ร้อยหนึ่ง ขออะไรต้องได้ ไม่ดีไม่ดีนะเราอย่าทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอะไรที่เราช่วยพ่อแม่เราประหยัดได้เราช่วย นะ หานเนี่ยจะฟัดกระเฟียดกับแม่มาก แม่เล่าให้ฟังว่าตอนหานอยู่ม หนึ่ง เขาเป็นเด็กที่ดีมาก ตั้งใจเรียนมาก ก่อนออกมาจากบ้านจะยกมือไหว้แม่ แม่ส่งตังค์ให้ก็จะยกมือไหว้ขอบคุณ เย็นกลับบ้าน ก็จะไปทำการบ้านอ่านหนังสือ แต่พอเริ่มอยู่ม สอง ม สามก็จะเริ่มเปลี่ยนไป จนสุดท้ายตอนหานอยู่ม สามปีแรก พวกเราเชื่อไหมหานไม่เคยยกมือแม่ไหว้เลยไหว้แม่เลยสักครั้งเดียว พวกเราอย่าเพิ่งดูถูกพี่เขานะ เพราะพี่เขาไม่ดีเราเพิ่งอยู่ป ห้า ป หก สักวันหนึ่งเราอาจจะยิ่งกว่าพี่หานเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สิ่งไหนไม่ควรทำก็อย่าทำทีนี้ พอไปโรงพยาบาลเสร็จก็ ดูแลรักษาเลยพอดีหมดเวลา วันนั้นคืนนั้นเป็นคืนสุดท้าย ของการบรรยาย ของการบวชเณรภาคฤดูร้อน ตอนกลางคืน นะพวกพระอาจารย์ที่ท่านเป็นพระพี่เลี้ยงอ่ะก็นั่งคุยกันอยู่ หลวงพี่ก็นั่งคุยกันอยู่ด้วย ก็เลยเรียกหานมาถาม ว่าหานเป็นยังไง นะทำยังไงไงบ้างเรียกมาสอน นะหลวงพี่ก็เรียกเขามาคุยมาคุย ทีนี้หานก็เล่าประวัติเขาให้ฟังอย่างนี้แหละ ว่าเขาทำอะไรบ้างเคยโดนอะไรบ้างยังไงบ้างหานเคยโดนตำรวจจับประจำนะแม่ต้องไปโรงพักประจำโดนเชิญผู้ปกครองประจำแม่ต้องอ้อนวอนคุณครูว่าให้ลูกฉันเรียนเถอะให้ลูกฉันเรียนเถอะ นะ หลวงพี่ก็ สอนหานว่า หาน เรากำลังจะฆ่าแม่ คนฆ่าแม่ฆ่าพ่อ จะไม่เจริญจะไม่มีความเจริญ ทีนี้ ก็นั่งสอนกับหาน สอนกับหานแล้วก็ สุดท้ายก็ปล่อยให้หานเนี่ย ขึ้นไปนอนพัก ให้เณรหานนะนะขึ้นไปนอนพักข้างบน พรุ่งนี้เช้าจะทำพิธีเสร็จแล้ว ก่อนจะปล่อยขึ้นไปหลวงพี่ก็ถามว่า หาน หานเคย ตั้งแต่อยู่ม สามเนี่ยหานเคยไหว้แม่ไหม ไม่เคย เขาบอกไม่เคย นะ อ่า แล้ว สุดท้าย ก่อนจะปล่อยหานขึ้นไปนอนตั้งใจฟังนะ หลวงพี่จะถามเณร น้องเณรถามลูกเณรทุกคนเนี่ยว่า เหมือนอย่างที่หลวงพี่ถามพี่เณรหา หลวงพี่ถามพี่เณรหาไปว่า หาน ถ้า แม่ เรา ตายไปเนี่ย เราจะรู้สึกยังไง อ่ะ พวกเราทายดิ ว่าพี่หานตอบว่าไง เสียใจ อ้าวใครมีอะไรนอกจากนี้ไหม อ้าว อ้าวหลวงพี่ก็ถามพวกเราเหมือนถามพี่เนหา ถ้าคุณพ่อคุณแม่เราตายไปเราจะรู้สึกยังไง เสียใจใช่ไหม อ้าว ทีนี้หลวงพี่ก็จะถามอีกคำถามหนึ่งเหมือนอย่างที่ถามพี่เนหาเหมือนกัน ว่า ว่า ถ้า เราตายไป เราคิดว่า แม่